สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อครอบครัวมาเฟียไปเดินตลาดนัด จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ แหมคุณ วันนี้แต่งตัวดูสวยนะครับเนี่ย แหมคุณก็ปากหวานเกินไป ปกติจะปากแข็ง แต่เดี๋ยวนี้ปากหวานเลยนะ แหมคุณก็อยากปากหวานบ้างอ่ะไม่อยากเป็นมาเฟียดุดุใช่ไหม อืม ว่าแต่ลูกตื่นหรือยังอะคุณ ยังไม่รู้สิคะ วันนี้จะไปเดินงานด้วย ไปดูบริษัทของเราว่าเป็นยังไงบ้าง นั่นสิ ไม่ได้เข้าบริษัทคุณพ่อนานเลยใช่ไหม ใช่แล้วค่ะเดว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 ดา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 ว้าวว้าวว้าว ชาเอ วันนี้จะไปเดินตลาดนัดกับคุณพ่อคุณแม่ วู้วู้ เปิดเปิดประตูไว้ อึ๊บ พ่อจ๋าแม่จ๋า แฮมแฮมมาหวานกันอะไรกันมาหวานอะไรกันตรงนี้คะแหวะแหวะแหวะเหม่งความรัก แหม จะจะไม่ให้พ่อกับแม่หวานกันเลยหรือยังไงจ๊ะคุณลูก ไม่ให้หวานหรอกค่ะคุณแม่อิจฉาอิจฉามองยังไงแล้วมันก็อิจฉาไปหมดเลย อิจฉาอะไรลูกคะ ก็อิจฉาคุณแม่ไงคะ อิจฉาทำไมลูก ก็อยากอิจฉาค่ะ เอ้า งงเตอะเลยอยากอิจฉาว่าซ่าน งงเป็นบ้าเลยจ้า แม่แม่แม่วันนี้หนูขอ ไปเดินตลาดนัดด้วยไหมคะนะนะนะอยากไปเดินตลาดนัดน่ะไม่ได้เดินตลาดนัดมาเป็นปีแล้วตั้งแต่เราเข้ามาเฟียเนี่ยค่ะแม่ ไม่เราเป็นมาเฟียตั้งแต่เกิดเลยลูก แต่ตอนนั้นน่ะ ไม่รู้สิแม่อยากไปเดินก็คืออยากไปเดินแต่เดี๋ยวนี้แม่ไม่อยากไปเดินแล้วจ้ะทำไมคะแม่จะมีพวกซุมนินทาแล้วก็แบบจะมีคนวิ่งหนีเราอะลูกทำไมอะคะแม่ อะไรตกอะคะแม่ด้านหลังอะค่ะ ครีมลูกแม่ขอโทษนะจ๊ะโทษทีโทษที พอดีว่าจะมีคนแบบกลัวเราแล้ววิ่งหนีไปจ้ะลูก แล้วร้านค้าเขาก็จะมาฟ้องร้องว่าเออมาเฟียมาเดินนี่นะแล้วไม่มีคนเข้านะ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 คะนะคะโอซาแต่งตัวสวยๆแล้วนะนะนะปิ้ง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  ก็ได้จ้า เฮ้ย ลูกดิฉันนี่น่ารักจริงๆเลยปาคุณ พี่คุณวางลูกลงก่อนก็ได้นะมาอุ้มผมแทนก็ได้บ้า เฮเวาเลนซื่อๆดอกนี่คุณอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่ผมลงบันไดไม่ได้มันติดบั๊ก บั๊ก นิดหน่อย ปะถ้างั้นฉันขอเป็นคนขับรถนะไม่ได้คุณเป็นผู้หญิง มาเฟีย บริษัทเรานะต้องให้ผู้ชายเป็นคนขับรถเท่านั้น เย้ดีใจจังเลยจะได้ไปตลาดนัดแล้วไม่ได้ไปตลาดนัดนานเลยอ่ะคิดถึงคิดถึงคิดถึงน้ำแข็งใสของป้าผมม่วงแล้วก็คิดถึง รสชาติของผัดไทยผัดหมี่โคราช ของพี่ส้มเอ็ง ส้มเอ็งเหรอลูกพี่เขาชื่อส้มเอ็งเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะแม่พี่เขาเพิ่งบอกว่าพี่เขาชื่อชมเอ็งตอนที่หนูไปอะค่ะชื่อชมเอ็ง พูดไม่ชัดเหรอจ๊ะลูกเฮ้ๆนิดนึง ไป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  วัยรุ่น ติ๊กต็อก อย่าไปอย่าไป เฮ้ยมาเฟียนั่นรถมาเฟียใช่ไหมแกเออว่ะไปไปกลับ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 ตลาดที่ไม่ไปละ เอารถโล่งโจ้งเลยอะคุณ วันนี้ตลาดนัดปิดหรือไงเนี่ยไม่เห็นมีรถเลย ใช่พ่อวันนี้ตลาดนัดปิดหรือยังไงคะพ่อจะไปรู้ไหมล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อรออยู่นี่นะไปเดินกลับบ้านกันสองคนล่ะค่ะเอาคุณไม่ไปด้วยกันหรอไม่อ่ะผมขี้เกียจเดินมันร้อน เคเคฉันไปกับลูกกันสองคนก็ได้นี่แหละคำว่าสามีเอา พีทเสย เฮ้ยนั่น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 มาเฟียเหรอวะใช่ปะครอบครัวมาเฟีย แล้วพ่อมันไปไหนวะ จริงให้เมียกับลูกมากันสองคนเนี่ยนะ เฮ้ย แค่แม่มันก็ดูน่ากลัวแล้วว่ะ แต่ลูกดูน่ารักอะ ไม่น่าไปเข้ากลุ่มมาเฟียเลยจริงไหมแกจริงไม่น่าไปเข้ากลุ่มมาเฟียเลยอะ นี่ นินทาอะไรกันอยู่จ้าทุกคนนินทาเรื่องฉันอยู่หรือเปล่าโทษทีนะจ๊ะพอดีว่าเราเกิดมาอยู่ในกลุ่มมาเฟียตั้งแต่เกิดเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ไปเข้ากลุ่มไร แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเลยนะไม่เคยทำร้ายใครด้วยซ้ำไปแต่ว่าฉันได้ยินข่าวว่ามาเฟีย ชอบไถ่ตังคนอื่นไปทั่ว เฮ้ยนั่นมันแค่ในหนังปะอย่าอินได้ไหมคะ พี่อ้าวพี่หัวม่วงหายไปไหนคะพี่หัวม่วงเขาไปดีแล้วจ้ะลูก แล้วพี่หัวน้ำตาลมาแทนใช่ไหมคะโหไม่ได้กิน ไม่ได้กินน้ำแข็งใสร้านพี่นานเลยอะคิดถึงถ้างั้น หนูขอเอาเป็นไม่ขายให้ได้ไหมคะ นี่แกจะไม่ขายให้ลูกฉันอย่างนั้นเหรอ คุณเออหึ ว่าไงคุณฮะ มานี่เร็วมีคนไม่ขายน้ำแข็งใส่ให้ลูกเรา พ่อไม่เป็นไรหรอกค่ะหนู หนูไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ ไข่ หายมันวิ่งหนีไปละ เฮ้ย เฮ้ย เป็นมาเฟียแล้วใหญ่มาจากไหนฮะ เป็นแค่มาเฟีย จะมาทำทรงเอ็กโดอย่างนี้ได้ไง เก่งจริงเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก นี่นี่นี่ พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรพวกนายเลยนะเว้ย พวกแกไม่ขายของให้พวกเราเองอะเห็นว่าพวกเราเป็นมาเฟียเหรอ ก็ดูดิ มีแต่คนหน้าดุดุใครจะไปกล้าขายให้ เฮ้ยอย่างฉันน่ะ ก็ไม่กล้าขายให้พวกแกหรอก แค่มาเฟีย มาเฟียก็มนุษย์ไหม มาเฟียก็ไม่เคยทำร้ายใคร นอกจากคนที่ทำผิดจริงๆเท่านั้น มาเฟียชอบไถตังค์ ตลาดนี้จะไม่ขาย คุณ พ่อ ทำไมพวกพี่เขาถึงใจร้ายกับพวกเราจังเลย หนูคิดว่าพวกพี่เขาจะใจดี ที่ไหนได้ ใจร้ายยิ่งกว่า กลุ่มมาเฟียของพวกเราอีก ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยนะ ว่ากลุ่มมาเฟียของพวกเราอะตลกแค่ไหน ลองมาเข้าดูแล้วจะติดใจ นี่ใบสมัครนะยะ ปึ้ง บ้านเธอลูกปะปะลูกปะไม่ต้องมาตลาดนี้อีกนะ ฉันจะสั่งปิดตลาดนี้เลย เฮ้ย ยังมาจากไหนวะ คนทำมาหากินไม่เห็นอกเห็นใจบ้างเลยหรือยังไง โน่ ขนาดนายยังไม่เห็นอกเห็นใจมาเฟียอย่างฉันบ้างเลย เออ ใช่ค่ะคุณพ่อ พวกเขาไม่เห็นใจพวกเราหรอกค่ะ จริงค่ะคุณปะ เดินต่อแถวเหมือนเป็ดนี่แหละ เรียงตามลำดับซะด้วยเอ้ยมาเฟียจะสั่งปิดตลาดนี้แล้ว ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ว้าววุ่นเลยทีนี้ มาเฟียมาเดินตลาด